สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 กันค่ะ โดยที่เมื่อวานนี้ค่ะ เราก็ได้รับรายงานภัยพิบัติค่ะ ผลกระทบจากฝนที่ตกหนักในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะ วันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาเวลาบ่าย 3:20 น.ค่ะ ในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มค่ะ ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และพื้นที่เกษตรก็ได้รับความเสียหายค่ะ และวันนี้เรายังมีประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะ เรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือค่ะ โดยที่ร่องมรสุมของเราค่ะ ก็พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ ประกอบกับก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะ พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบนค่ะ จึงทำให้ภาคเหนือของเราค่ะ อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวค่ะ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่บริเวณลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่บริเวณที่ลุ่มด้วยค่ะ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกับคุณทัปนากันค่ะ
ครับผมในส่วนของสภาพอากาศภาคเหนือของเฮานะครับก็เริ่มตะวันที่ผ่านมากันก่อนนะครับก็มีฝนตกประมาณ60%-70%ของพื้นที่นะครับส่วนมากกับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางต่ออันนะครับก็จะมีฝนที่หนักหน่อยนะครับก็เกือบตกหนักมากก็อยู่แถวๆเพชรบูรณ์นะครับโดยปริมาณฝนที่วัดได้สูงสุดตะวันที่ผ่านมาวัดได้ 32.0 มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ในส่วนของสภาพอากาศวันนี้นะครับจากแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นลักษณะของร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนก็จะเป็นเส้นกู้แดงๆนะครับพาดผ่านในส่วนของภาคเหนือตอนล่างของเรานะครับก็ทำให้วันนี้เองนะครับภาคเหนือก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างนะครับกับทางซีกตะวันออกของภาคเหนือตอนบนนะครับอย่างไรก็ขอให้ระมัดระวังฝนตกหนักในช่วงนี้ไว้ตัวนะครับ ในส่วนของอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้นะครับที่มีลักษณะของร่องมรสุมพัดผ่านหรือว่าฝนตกหนักนะครับภาคเหนือของเราก็ได้เตือนนะครับก็ยังคงต่อเนื่องแหมสัก2วันนะครับก็อยู่ที่วันที่ 16-17 นะครับโดยพื้นที่ก็ไล่ไปตั้งแต่นะครับเจียงไฮ้ลำปางนะครับตากนะครับแล้วก็โซนที่อยู่ทางตะวันออกของจังหวัดที่กล่าวมานะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับอย่างไรก็ขอให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ตัวนะครับในส่วนของดาวเทียมเจ้านี้นะครับภาคเหนือของเราเนี่ยตั้งภาคเหนือตอนบนเนี่ยเมฆบักไข่นักตัวใดนะครับก็จะมีแถวๆน่านนะครับที่มีกลุ่มเมฆ ฝนเกิดขึ้นได้อยู่ห้องนะครับเล็กๆน้อยๆในส่วนของเจ้านี้นะครับส่วนภาคเหนือตอนล่างก็เป็นเมฆชั้นสูงนะครับเป็นเมฆบางๆนะครับก็มีแสงแดดที่ค่อนข้างที่จะฮ้อนหน่อยนะครับวันนี้นะครับ เรดาร์ตรวจอากาศนะครับตั้งแต่8โมงที่ผ่านมานะครับก็จะปะกลุ่มฝนเล็กๆน้อยๆนะครับแถวๆบริเวณขอบจังหวัดน่านนะครับแล้วก็บริเวณอื่นนี้ยังไม่ค่อยมีตัวใดนะครับก็คาดว่าช่วงบ่ายค่ำก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นกลุ่มฝนใหม่เกิดขึ้นได้นะครับ แบบจำลองฝนนะครับในวัน 2 วันนี้เนี่ยวันนี้เองนะครับก็ยังติบอกนะครับทางซีกตะวันออกของภาคเหนือของเรานะครับก็ขอให้ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักไว้ตัวนะครับ ในส่วนของวันพุธนะครับฝนตกหนักเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะกระจายตัวหนักยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็อยู่ในขอบเขตจังหวัดที่เราได้บอกไปกะกี้นะครับก็คือทางซีกตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับคงต้องระมัดระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับอุณหภูมินะครับวันนี้เองเนี่ยภาคเหนือตอนบนสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่ 23 นะครับถึง 25 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดอยู่ที่ 34 นะครับถึง 36 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ 24 นะครับถึง 27 องศาเซลเซียสครับ
และสุดท้ายนี้ค่ะภาคเหนือของเราก็มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวค่ะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะน้ำป่าไหลหลากบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะและถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 ค่ะหรือติดต่อเราได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือไว้ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ